เอางานมาส่งครับ
ผมว่างานครั้งนี้เนี่ย มันเป็นงานที่ดีที่สุดเลยตั้งแต่คุณมาอยู่ที่นี่
เหรอครับ
เอาพรุ่งนี้ก่อนเก้าโมงนะคะ ปิดงบบริษัท กลับบ้านคนสุดท้าย ปิดแอร์แล้วก็ปิดไฟด้วยนะคะ คุณนะชอบลืม ไม่ช่วยกันประหยัดพลังงานบ้างเลย
เฮ้ย แล้วไฟมันดับอะไรตอนนี้เนี่ย โอ้
ฮัลโหล
ฮัลโหลครับคุณน้อยใจปะครับ
ว่าไงคะคุณบัญญัติ
คุณรู้ไหมครับตอนนี้เกิดอะไรขึ้นที่เนี่ยฮะ
รู้ค่ะ เขามาซ่อมสายไฟ ไฟก็ดับสิคะ ที่เวลาไฟไม่ดับ งานไม่เห็นทำ เล่นแต่เน็ตเฟซบุ๊ก แล้วตอนนี้ไฟดับ คุณจะมาเรียกร้องเอาอะไรล่ะคะ
โอเคงั้นแค่นี้แล้วกันครับ โอ้ย
อ่ะจัดการเลย
ค่ะ
เอางานมาส่งครับ อืม
ผมว่างานครั้งนี้เนี่ย มันเป็นงานที่ดีที่สุดเลย ตั้งแต่คุณมาอยู่ที่นี่
เหรอครับ
แต่เดี๋ยวก่อน ความหมายของผมก็คือ มันชัดเจนและมีความละเอียดขึ้น ตารางปิดงบของคุณเนี่ยคุณทำให้เข้าใจง่ายขึ้นนะ ไม่เหมือนครั้งก่อนๆเลย มันเหมือนคุณไม่เคยได้อ่านมันเลย
ผมก็ไม่เคยอ่านจริงๆนั่นแหละครับ ผมไม่เคยสนใจด้วยนะว่าการใช้พลังงานเพื่อการทำงานนะคืออะไรครับ แต่วันนี้ผมเข้าใจแล้วครับว่าการที่เรามีพลังงานเพื่องานมันคืออะไรครับ
อ่ะงานของคุณ
ขอบคุณครับ เจ้านายครับ ผมสัญญานะครับว่า ต่อไปเนี้ยผมจะใช้พลังงานเพื่อการทำงานเท่านั้น และเจ้านายจะต้องได้งานที่ดีที่สุดจากผมเท่านั้นครับ
ครับผม
ขอตัวก่อนนะครับ
เชิญครับ
ผมสัญญาครับ ต่อไปนี้ผมจะใช้พลังงานเพื่องานเท่านั้นครับ และเจ้านายต้องได้งานที่ดีที่สุดจากผมเท่านั้น